โอ้ย ฮ้อนเผาพ่อเผาแม่แท้น้อมื้อนี้
เป็นหยังส่วนออกมาแต่ทงน้ำก็จังสั่นล่ะเวียกบ่งานการบ่สร้างนอนตายอยู่ซื่อๆ
มันฮ้อนสิไปหว่านปุ๋ยสนมสิหว่านได้บ่แนวนี้
เฝ้าไปบ้าน บ้านเมี่ยงเขาไปบ้านเบิดแล้วผัวคนอื่นน่ะผัวเจ้าของนอนตายอยู่เฮียนบุญเห็นบ่
โอ้ยผู้ใดเฝ้าก็ไปก่อนซะติ
เออ
แต่มันพากันจมดี เอื้อยจะบ่ฮ้อนบ่ข่อยคือฮ้อนคัก
แม่นอีหลาแม่น
หืมตาตีหมองกล้อง
ฮ้อนอีหลีเดะดำหมดล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นส่วนมาแต่ทง
แม่นอยู่ดอก
เป็นจังซี่ ฮ้อนปานใดกูก็สู้ เอาเจ้าว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ไปหาเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานในไปโอ้ย
จั่งซั้นก็สิไปก็ได้
ผิวเสียบ่ล่ะ
ผัวคำผัวคุณ
ไปก็ได้ดอก
ผัวเทวดา
อย่าจมหลาย
ไปไปไปพี่เฝ้าไป
ไปก็สิไปนี่ละคุณพลเมีย
ไปบ่ผัวเทวดา บ้านเขาไปเฮ็ดเวียกได้8ไร่แล้ว
ให้ลาไปนำแหน่พี่อ้าย
เว้ย ฮะ
ไปนำ
สิไปยัง
ไปเล่นไปย่างเล่น
บ่
เออใครอยู่
ไปก็ไป
ให้มันไปเก็บผักเกษตรมาฝากข่อย พอดีเลยล่ะข่อยอยากกินกับตำบักหุ่งเอามันไปนำแน่ไป
เออ
เฝ้าไปเฝ้ามา
มาสนะ
ไปล่ะ เก็บมาหลายๆเด้อล่ะ
ฮ้อน
ฮ้อนอยู่ล่ะ
บ่
แต่ก็อยากไป
หืมบักปอบเฒ่า เดี๋ยวแดดเช้าวันนี้สิออกไปเก็บซอยดอก ไปโลด
บ่ต้องมาดอก มันขีนตากูสิเฮ็ดเองสิเก็บเองดอก
เฮ้ย
ไปละ
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน เดี๋ยวผิวเสียสิซื้อครีมมาให้ ยายบอกให้เก็บหยังก่อ ยอดกฐิน เก็บอยู่นี่เด้อยายสิไปหว่านปุ๋ยจะข้าวก่อน
จ้ะ
อย่าหนีไปไกลล่ะ
บ่หนีไปไกลดอก
ระวังนะแต่พวกผีบ้าผีบอน่ะ นี่ก็แซ่บเท่าได
เฮ็ดไป
อยู่หันเด้ออย่าหนีไปไส
จ้า
จ๊ะเอ
โอ๊ย
๋
มันผู้ใดเหรอ เอ้า
เฮ็ดหยังน้อผู้สาว
เก็บผักเกษตรอยู่บ่มื่นตา ว่าเราก็พอดีล่ะมาเก็บให้หลานเนี่ยล่ะบ่ถึง
มื่น ฮะ เอามาไหนละล่ะ
เอาซุมัง
โอ้ย เปื้อนมาเบิ่งดูมืออุ้ยเปลี่ยนหมดเลย เดี๋ยวไอ้เอาให้เด้อ
เอาหลายๆเด้อ
เอาหลายๆเลยบ่ เอาอันนี้ก็อ่อนนี่เอา อุ้ย อันนี้ก็อ่อน นี่ ฮ้อนไว้ล่ะ
ห่อน
มึงไอ้เอามากไอ้เขียนให้พูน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 ชูชูพูนเลย
เอาถึงบ่ล่ะ
ชู นี่ อ่ะ นี่ก็อ่อน โอ้ยอย่าขาหน้าขายตากูเด้อปากกระเสียเด้อ อันนี้ก็อ่อนอันนี้แกลืมไป อันนี้ก็อ่อน พี่เอาอ่อนเลยอ่อนเมื่อทุกหมองเลย
ได้หลายไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย เอาไปเอาแนวมาฝาก
ได้บ่หลายปานใดเลย
จมบ่ห่อนห่อนนั่น
แม่นอีหยัง
ห้อมดี เอาแล้วพี่ไอ้ตัวไปทางไหนปะนี่
ว่าไปหว่านปุ๋ยทางพุ่นตัว
โอ้ย พ่อนเก็บหลายๆไปละบัดนี้
เท่านี้ล่ะเอ้ย
ไปโตยังอันมันมาได้ใส่อีบักนี่ มาได้มาดี
แม่บ่ล่ะ
ให้เพิ่นมาเก็บผักเกษตรเอื้อยเอื้อยบ่แม่นแม่เอื้อย
เขาแค่ว่าแม่นะ
อู้
หามนี่ มาได้ใส่อีบักเทานั่น
มันสิได้หยัง วนจีบตะกันอยู่นี่
เปลี่ยนมือเลย
เอาไปฆ่าเขาถอเขาเป็นเด็กน้อย
มักเขาหลายจะบ่
เอาห้อมดีมาฝาก
บ่ได้มากเพิ่นมาเก็บผักเกษตรซอยหล่ะซื่อๆ
ไปล้างตาตีซื้อได้ตีน้ำยาล้างตานั่น
เดี๋ยวไม่หลังจังพ่อยไม่ได้ บ้านไปเกิดหลายเพื่อน
ยัง
ไป
เขาเอานี่เอาห้อมดีปะกินแล้วกับเมีย
ไปอีนี่มา
เอา พี่แม่เมียแหม ไปจับยังน้องพี่แม่เมียแหม
เอา มันหูที่ทางบ้านอยู่ได้แหละเมียนั่นน่ะ
อ่อนซ้อนเนาะใส่เก่าบ่เคยเปลี่ยนบักเขา
มันพากันจมดี